สมาคมเพื่อนชุมชน ต้นแบบความร่วมมือของผู้ประกอบการอุตสาหกรรม เพื่อบ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน
เพื่อน ฉันฝากบอกหัวหน้าเธอหน่อยนะข้าวกล่องที่สั่งไว้นะมาแล้ว เดี๋ยวก่อนกลับเนี่ยฉันจะเอาไปส่งให้ที่รถ
หืออะไรนะ นี่นายเป็นนายหน้าค้าข้าวด้วยหรอ
<laughs> เปล่าหรอก แถวบ้านฉันน่ะเขาทำข้าวกล่องออร์แกนิกหัวหน้าเธอน่ะเขาเป็นเบาหวานเขาก็เลยเปลี่ยนมากินข้าวกล่องเพื่อสุขภาพน่ะเขาก็เลยฝากฉันซื้อ
อืม จะว่าไปฉันว่าจะไปตรวจสุขภาพอยู่ หมู่นี้ทำงานเหนื่อยแล้วก็อยากกินอะไรหวานๆ ก็เลยซื้อน้ำอัดลมมากินตอนกลางวัน และตอนเย็นหลังเลิกงานทุกวันเลย
เออ ในชุม อันนั้นนอกจากจะเสี่ยงเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยนะ ยังทำให้อ้วนกระดูกพรุนและเสี่ยงโรคหัวใจความดันสูงไปอีก เพลาๆลงหน่อย
จ้าจ้ากำลังพยายามอยู่ พูดแบบนี้กังวลหนักไปอีก
บ้านเราน่าอยู่สังคมยั่งยืน